สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้กินอะไร กินข้าวเหนียว ไข่มดแดงว่าแม่เป้งทอดไข่เจียวเหลือเนาะค่ะ แม่เป้งไข่เจียวเหลือ แจ่วบองหน่อยนึงปลาอินทรีผัดบรอกโคลีมื้อนั้นใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็เป็นหม่ำไข่ปลาค่ะ หรือว่าส้มไข่ปลานะคะ ถ้ากินข้าวเหนียวแม่น้อยก็จะมีตัวช่วยก็คือตัวนี้ เป็นชานะคะ ชาลดไขมัน ลดน้ำตาล ดักจับแป้ง ดักจับน้ำตาลนะคะ ชาตัวนี้ที่แม่น้อยเคยพูดนะ ถ้ากินข้าวเหนียวเฮาก็สิมีโตซอยประมาณนี้ล่ะจ้ะ แซ่บแท้แน่นอน วันนี้เมนูเหลือๆ มันจะอร่อยไหม มาดูซิ ถ้ากินแล้วนะจะแซ่บไหม มาดูเมนูเหลือๆ จากแม่ใหญ่น้อยกันจ้า ของวันนั้นมั่ง วันนี้มั่ง เจาะแจ๊ะใส่กัน แม่เป้งทอดไข่ กินกับข้าวคลุกกะปิ มันหลายหลาย กินบ่หมด อันนี้กะ <coughs> ปลาอินทรีผัดบรอกโคลี กินบรอกโคลีหมด ปลาอินทรีเหลือ พริกทอดในผัดนี่พี่น้อง อย่างละนิดละหน่อย สิถิ่มก็เสียดาย สิกินต่อกับพ่อกระเทิน หม่ำไข่ปลาแบ่งใส่กระปุกไว้ กินยามใดก็แซ่บ กินผู้เดียวเนาะ แจ่วบองก็เหลือหน่อยนึง ตักออกมาแล้วสิเอาใส่กระปุกคืนกับเนี่ย มันก็สิบูด แล้วแบ่งตรงไว้ต่างหาก จอบบอนถ้าเขาเอามาอีกก็สิซื้ออีกแซ่บหลาย อยากกินหม่ำเนื้ออยู่เด้พี่น้อง หม่ำเนื้อแบบใส่ไส้ก็หม่ำเนื้อแบบบ่ใส่ไส้เนาะ หม่ำสดนะ ซื้อเนื้อบ้านนี้มาเฮ็ดน่ะ มันเฮ็ดได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าหามันบ่แซ่บคือเนื้อบ้านเฮา กินเข้าไปนี่ผิดกันเลย บ่แม่นฟ้ากับเหว ส้มหมูคือกัน เฮ็ดกินได้บ่ เฮ็ดได้ แต่บ่แซ่บเท่าเนื้อบ้านเฮา หมูบ้านเฮา แม่เป้งทอดไข่ ว่าเฮาหย่ำถืก ยามเฮาหย่ำถืกแม่เป้ง มันสิออกส้มๆ จักหน่อย แตกเปาะแปะเปาะแปะใส่ปาก มื้อนี้โรงเรียนสวีเดนเปิดเทอมมื้อแรก พ่อแม่พาลูกมาส่ง มาฮับลูกกลับไวมื้อนี้ ปลาอินทรีเจ้านี่แซ่บ บ่เค็ม กินกับพริกทอด นั่งอยู่ทางนี้แหละ พอได้ส่องเขา เขาเฮ็ดหยัง เด็กน้อยนักเรียน ลางมื้อครูก็เปิดเพลง <coughs> ให้เด็กน้อยเต้น ให้ออกมาเล่นทางนอกเบิดซุคน ให้มาถืกแดด เปิดเพลงให้เต้น มีครูผู้ดูแลความปลอดภัยเด็กน้อยใส่เสื้อสีเขียว ออกมายืนดูแลใส่เสื้อสีส้มนะ เขาเน้นการศึกษาเขาบ่ได้เน้นเสื้อผ้าพี่น้อง บ้านเฮาผัดบ่มีเครื่องแบบ ผิดกฎ ผิดระเบียบ เห็นหอมแดงเนี่ย คิดพ้อ สมัยเป็นนักเรียนเนาะ เป็นเด็กน้อย แม่หั่นหั่นหั่น ทอดใส่ไข่เจียวให้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินไปโรงเรียน ใส่นัวๆแหน่แบบว่าเค็มแหน่นะ มันจั่งสิกินบ่เปลือง กาลเวลาผันไปเปลี่ยนไปมันก็เป็นไปหมดแล้วนะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตใหม่ก็จะเป็นแบบ กระตือรือร้น ต้องฟ้าวอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นวิถีสมัยเก่าก็สิ slowly เนาะ ไปช้าๆ บ่ฟ้าวบ่ฟั่ง รถราก็บ่หลาย ไปยามใดก็ทัน ไปโรงเรียนน่ะ เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน แต่ว่าโรงเรียนอยู่หม่องนี้นะ เขาเจ้ายุบ ม.6 แล้วพี่น้อง แต่ก่อนมีฮอด อยู่หน้าบ้านแม่น้อยนี่มีอนุบาล อนุบาลถึง ม.6 ซุมื้อนี้มีอนุบาลถึง ม.3 ม.6 ก็รวบไปใส่อีกโรงเรียนหนึ่ง เพราะว่าจำนวนเด็กน้อยนักเรียนมันน้อยลงเด้ กินคักกินแน่กันมื้อนี้ข้าวเหนียว ช่วงบีบน้ำหนักกับช่วงให้กำไร กำไรร่างกายเนาะพี่น้องเนาะ สลับกันไป เขามีชาดี โอ้ย ฮ้อนแต่นอซ่าก็ได้ แฮงกินเผ็ดๆ ซะละบัด ได้ผลอยู่นะ คันแม่นว่ากินข้าวเหนียว กินชาตัวนี้ได้ผล ตื่นเช้ามา ไปชั่งน้ำหนักก็บ่ขึ้น ถือว่าใช้ได้ ได้ผลดี ใกล้บีบีสิมากัน สิสั่งมาไว้ให้ลูกกินนำ สั่งมาไว้ให้นางเอาเมือบ้าน โอ้ย แซ่บหลาย พริกเขียวเหลืออยู่หน่อยหนึ่งติ บ่หมด เด็กเก็บอีกแล้วเนี่ย แม่น้อยกินข้าวมื้อละคาบ เกือบบ่ายโมงแล้วเนี่ย แซ่บ พอแล้วค่ะ แล้วจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ